วันนี้จะพาทุกคนมาทำน้ำพริกปลาร้าค่ะ เริ่มจากการคั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะทุกคน แล้วเราก็เปิดไฟนะคะทำการคั่วค่ะจนกว่า น้ำที่เราใส่ลงไปจะแห้งนะคะ วันนี้ก็จะมีมะเขือเทศสองลูกนะคะ บุ๋มก็จะใช้เวลาในการคั่วนานอยู่นะคะ คั่วไปคั่วมากลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนกว่าพริกและก็กระเทียมของเรานะคะหอมนะคะ จะออกสีไม่ไหม้หน่อยทุกคน อันนี้ก็คือเริ่มไหม้แล้วนะคะ เราก็จะคั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ สีของเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ บุ๋มก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ให้ให้เขาสีเปลี่ยนแค่นี้พอนะคะ จากนั้นก็ทำการตำได้เลยค่ะ ตำพริกหอมกระเทียมลงไปเลยค่ะ รวมกันนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราตำไม่ละเอียดความเผ็ดของพริกก็จะน้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศของเราลงไปเลยค่ะ สองลูก ลูกนี้ไม่ค่อยสุกสักเท่าไหร่นะคะ บุ๋มก็เลยทำการหั่นแบบนี้เลยค่ะ มะเขือเทศของเราก็ต้องตำนะคะ ตำให้ละเอียดเช่นกันค่ะ ส่วนใครไม่ชอบนะคะ ให้ละเอียดก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องตำนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้นะคะมาในแบบ ลุคแบบเมนูง่ายๆอีกแล้วทุกคน ความขี้เกียจอะเนาะ มันก็ทำให้บุ๋มชอบทำอะไรง่ายๆนะคะ ยุ่งๆยากๆบุ๋มไม่ทำค่ะ อ่า เริ่มจากการปรุงค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ บุ๋มมีปลาร้าเป็นตอนๆอยู่นะคะ บุ๋มก็จะเอาต่อนปลาร้ามาค่ะ ถ้าใครแบบชอบแบบฉีกอะไรอย่างนี้นะทุกคน หรือว่า แบบ ชอบเป็นตัวๆได้เลยนะคะ ปลาร้าอันนี้ก็คือหอมมากนะคะ บุ๋มซื้อมาจากแถวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทุกคน เพราะว่าทางผ่านตอนกลับบ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็มายั่วยั่วยั่วคนคนคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ถ้าใครนะคะทุกคนมีพวกหอมนะคะ ผักหอม ต้นหอมผักชีก็หั่นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เพิ่มความอร่อยได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็สีสันได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่แบบอร่อยอีกแล้วจ้า
ได้เวลาชิม อุ๊ย อันนี้ไก่ย่างวิเชียรนะคะทุกคน แล้วก็ น้ำพริกปลาร้าของเราที่เราทำได้เวลาชิมแล้วว่าอร่อยหรือเปล่า น้ำพริกปลาร้าของเรา มีแต่พริก อืม อร่อยดี <laughs> ทำเองก็ต้องอร่อยสิโอ้ อันนี้ไก่ย่าง จิ้มลงไปเลย จิ้ม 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 จิ้มกระแจ่ว มะเขือ อืม นัว วันนี้ข้าวเหนียวสั่งมานะคะ ขี้เกียจ